มาเป็นยังไง ลูกสาวเขาที่นี่ค่ะเจ๊ ลูกสาว เออ เมื่อกี้ว่าอยากจะพา ท่านลูกจ้อยปานนี้ก็ว่าขุนมันอีกจักน้อยแน่ขนาด
ลูกนี่ขาเจ๊
จะมีตีกันสีไร แม่นบ่เทียนดีเลยล่ะเทนเลยจับเตรียมน้องๆเรียบร้อยเบิดแล้วสุขูสุขคนแม่นบ่เทียน เรียบร้อยค่ะเจ๊ แล้วน้องๆสุขมากเลยเนี่ยแจ้งให้เขาเนี่ยบ่ เรื่องนี้เจ๊ก็ต้องเป็นห่วงค่ะ ซุมน้องๆสุขคนจัดการได้เลยวัดสุขูสุขคนละค่ะเจ๊ จัดเบิดทุกคนแล้ว เรียบร้อยค่ะ
เพิ่งมาจากเพจตุ้มโฮมอ๋อ
เพราะว่ามันนี่เจมีแขกคนสำคัญมาเกี่ยวผักเกี่ยวบากับเรา
เพิ่นไหลเพิ่นไหลจะโดนหรอปะคะเพจตุ้มโฮม
ไผ่ค่ะเจ๊ เจอเพิ่นไปสักที ไผ่เดี๋ยวนี้ คุณชายเพชรแท้นะเด็ก คุณชายเพชรแท้ แม่แล้วละทิน
แจ้งปะเนี่ยนะกระสิหนีอยู่พี่น้อง
ผู้โตอีเพิ่งออกไปดูแลความเรียบร้อยหลังร้านส่วนหน้าร้านเนี่ยเด้อเจจะยืนรอต้อนรับผู้เกียร
ยังไม่ได้นอนจนจะหกโมงเช้านะคะ
ได้ค่ะเจ๊ค่ะแล้วก็บอกอีคือเจ้าผู้ไปกวนหลวดพร้อม
จะโมงแล้วนี่ เอาหกโมงแล้วตัวนี้
ใช่ก็บอกว่าพี่ผู้
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ
มามาลูกพี่มา นี่
เออ
ถึงแล้ว ร้านผมขายคาราโอ
อันนี้คือตัดตัดออกไปหลายฉากเลยนะ ตอนค่ะ
เออคือดีมีกะลีวะ
นั่งอยู่นี่ก็มีกันดีนะล่ะ
ใช้ให้แล้วค่ะพระคุณค่ะ
เดี๋ยวอยู่เฉยๆนะคุณจะไปจับภาพ วันนี้ครับของปลอม
อีหยังละของปลอมนั่นน่ะ
เอ
จะไม่เอาไปทั่วไปที่เพชรแจ้งให้เหลไปทั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเด็กใหม่ไหมครับ
เอาเด็กใหม่บ่มีจะได้ค่ะตอนนี้นะนะมีเด็กหน่อยที่มึงไม่อยู่น้ำเกสดสดซิ่งซิ่งแต่งตัวสวยงดงามและที่สำคัญนะคะ
อะไรครับ
โต๊ดยัง
คนหลายค่ะพี่น้อง
วันนี้คุณชายเพชรแต้มาเที่ยว เอ เออ ลูกพี่ครับ เขาว่าพี่
ยังบ่เลิกจ้าพี่น้องศรีสะเกษสุดยอด
ขนาดรถก็มี
พ่อเมืองศรีสะเกษคือที่สุด
ได้ดอกที่ที่ละห้าร้อยนั่นแหละ
ไว้
ไอ้เอาความจริงมาพูดเอง
สวัสดีค่ะคุณชาย
สวัสดีครับเจ
มาพอกันโดนแต่ยังละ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 คือเก่าอยู่นะคุณชายค่ะ เมื่อนี้นะนะมาหอดร้านเกของชายมียังไม่เกช่วยค่ะ
อยากได้ผู้หญิงงามๆจากคนนี่ไหม ว่าสิมีบ่
บอกมีแต่เด็กของคุณชายตอนนี้นะนะเด็กคนนี้บอกพี่ตาคุณชายไหนเลย เอามาเหตุงานน้ำเงินสดสดซิ่งซิ่งที่สำคัญที่ตลกดอกเสือนั่นแหละค่ะตดนั่นแหละ
ว่า
โสดแท้นะ
โสด
ซิงแท้นะ
ซิ่ง
แต่ตัวนี่ผมเผาละมึงหิวเนี่ย
บอกเคยมีหยอกเนี้ยบอกเคยตัวตะเกียค่ะ เทน เทนเอ้ย จ้าหัวเจ๊กุ๊กกักกิ๊กกักกุ๊กกิ๊กนะเจ๊
เดี๋ยว
กินเขาวะในบ้านนี้
คนต่างประเทศนี่ครับ
ว้า
ว่า
ไม่ตัวไปว่าเป็นคนต่างประเทศ
อะไรครับ
ลูกน้องเกมันหัดบอกภาษาปากีส เทนจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ท่านของเกมาเรียก เอินลูก
ส่งดาวได้นะคะ
ลูกอะไรเก หลักลูกอะไรเกหรือไม่ เกครับ
โอ้โอ้
คือสักษาเดี๋ยวนี้หนูกำลัง อยากคือซาเดี๋ยวนี้ส่วนที่นะคะตอนนี้นะลูกชายไปเที่ยวเดินทางนอกเนี่ยมันใจเต้นอยากอยากมีเงินมีคำกำเก็บอยากสุขสบาย หนูเบิ่งเงิน บริการเพื่อนให้ดีเงินอยากได้ยังบริการเพื่อนไปอย่าขัดใจเพื่อนลูกเด้อมา เฮียจะพาไปมาเร็วไม่ต้องกลัวนะคะคุณชาย หนูกะละเกตอ่ะบอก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 คุณชาย อ่ะเดี๋ยว
คนบ่ตีกันจ้าพี่น้อง
ครับผม แท็กซี่อย่าไปยืนออกกันอยู่นี่เสียเพิ่นเพิ่นบ่กล้าคุย หลังงานเดี๋ยวนี้มีเด็กเสิร์ฟรับมาใหม่จากอุทุมพรนี่จะยิงงามๆ
สวัสดีค่ะ
เอาเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ก็ได้ ไปรับมาสองขั้นรถจากกันทราโลมีแต่บอกไม่เลิศเลิศ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เดี๋ยวถามเลย
อันนั้นเขายืดที่เดียวเนี่ย ไม่ต้องมาสนใจตรงนั้นหรอกสนใจเสียเลยไหม นี่หนูซื้อยังอ่ะ
ชื่อกาลเกตค่ะ
อาเกตไม่คันแม่นขนมเลยครับคือจะเป็นใจยำใจเคี้ยวเป็นเสียนี่น้อยเสียก่อนจะมา
เสียคะ ที่กาลเกตมาเห็นงานอยู่นี่ก็เพราะว่ากาลเกตอยากได้แค่เงินค่ะเสีย
มันก็แม่นแล้วที่แม่หนูอยากได้เงินเสียนี่มีเท่าไหร่เสียจะให้ไปเลยขอแต่กาเกตนี่เข้าหอกแกเด็กกับเสียโนโน
เสียคะ เสียอย่าเห็นอหย่างกาลเกตเลยนะคะเสีย กาลเกตมีแฟนแล้วค่ะเสีย
ฮะ
กาลเกตมีแฟนแล้วค่ะ
การเกียรติพี่แม่แล้ว นี่มันหมายความว่าอย่าง ที่เจ๊ยี่ห้านี่ว่าคุยแล้ว มันนี่กันนะ
อ่า เสียค่ะ
การะเกดว่าการะเกดมีแฟนแล้ว นี่มันหมายความว่าอย่าง
การะเกดมีแฟนแล้ว เสียอย่าไปเสียนะคะหนูการะเกดว่าเคยเห็นนั่นอีจัก แต่อยากจะไปว่าแม่ผัวมันอีกอะไรกูมันออกมาแต่ยังตั้งออกมาอยู่ เสียขา เสียใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดการให้ค่ะเสียเสียไปยืนใจเย็นๆอยู่พูด
จัดการเขาเลย เสียเขาไว้แล้วนี่
นี่นะหนู
เจ๊คะลดเสียงลงนิดนึงนะคะ นี่ไม่หนู เจ๊อุตส่าห์สงสารอุตส่าห์ไม่ให้การเหตุงานนั้น แต่วันนี้คือสิ่งที่หนูตอบแทนกับเจ๊เลย แค่นี้บริการไปคือ มักว่าจะไม่เป็นหอยเก็บปูจะละห้าบาทสิบบาท ฮะ อยู่บ้านนอกเถอะ สิมีขาสมัยไม่มือสิ บอกเขาบริสุทธิ์บริสุทธิ์มันบอกเขาอย่างนี้แฟนบอกเขาอย่างนี้แฟน
เสียค่ะอย่าเห็นเห็นการะเกดเลยนะคะ
ถ้าเกิดสมมติว่ามึงเห็นงานอะไร มึงเตรียมโต งานพอขาดแกเลย เนี่ยค่ะแก อีกว่าไปกับฟังกันนะคุยไปจัดการมัน โอ้ หนูนิดนิดนะหนูนะ มาถามหน่อยให้จริงกูละบัดนี้ เพื่อค่ะเสียค่ะหนูกับเป็นแท็กซี่ละค่ะเสีย หนูก็เลยเก๋นะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะเสีย เสียไม่ไหวแล้ว
แม่หนู แม่หนู ลงไปก็เสียไป
อำนาจเงินมีค่า เข้าคนจนคนทุกอย่าง เลือกทางเดินที่แตกต่าง ไปในทางบ่ถูกต้องวางเงิน เข้าใจถึง อนาคตคือบลุงยอมให้คุณและมัวมอง ท่านหมายปองในตัวนะ เจ้าอย่ามัวลอ สา
เสียนี่บ่รอสายแล้วเสียพ่อแล้ว
ยอมรับอายขายหน้า เพื่อแลกเปลี่ยนเงินตา เป นหญิงบ้าพายปวง ย้อนว่าความเป็นห่วงหากสุดสวงบ่สวงสิ้นย้อนบ่ดินและบ่
ถ้ามีกลุ่มปิดถึงฉากนี้ จะเข้าไปรอ
เป็นอย่างน้อยฉันโชคลายถึงฉันไม่บ่ยังขาด
เมื่อนี้ สถานที่เพิ่นเอื้ออำนวยนะคะ
โอสาทน เพื่อคนหัก พาหลวง อภัย
แล้วก็ตัดตัดเพลงเต้ยตัด
ด้วย เสีย
บางฉากออกไปด้วย
นั่นละเกนั่นละเกนะบ่ต้องเลี้ยงหรอกเดี๋ยวเสียคุ้มเอง
ต้าวเก่งมาก เอาลอตเตอรี่มาขายนะบัดนี้
เอ้ย คอยที่บ่อยากเบาจังแม่นทุกข์อนาถา จะเกิดมาแนวใดจังทุกข์จนปาน
มีเต้ยแน่นอนค่ะ
ทุกข์ยากปากหมอง ทุกข์อีหลีเด้พี่จน ที่จริงจริง
คือสิสุขครับแต่ครับแม่ป้า
ทุกข์ทางหลาย จังแม่นทุกข์ดีดีค่อยดีจังแม่นจน มาเด้อทำบุญมาขอทานเด้อ เกิดเป็นคนมาแล้วผู้จะทานไว้ แม่
คนหูอยู่ดอกขนาดเวที
มาทำแม่ มาทำแม่มาแม่มาเฮ็ดบุญ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ
เป็นสมาอยู่ดอกแม่ป้า
อยากจะทำอะไรเซอร์ไพรส์ศิลปินสามารถทักแชทน้องแอดได้นะคะ
ลำไส้ตาบอดเบืองบ่เห็นหงทางขอทาน
มีบริการเย็บให้แล้วก็ติดให้ตอนเต้ยลานะคะ
ขอจากกลางผู้มีเงินบ่ขาดมือเหลือใจ
เนาะหนูลุงมีไลฟ์ตั้งแต่ต้นไหมไม่ได้ไลฟ์ค่ะไลฟ์ตอน
เอา เอา
เอ่อไลฟ์ตอน
มา
คิดมองอยู่แม่ป้า
ฉากที่พาหลวงตาบอดแล้วค่ะ
จับลงแม่ป้า แม่ป้าก็ได้เสียว ว่าใจเราเลย บ่ขาดมือเหลือใจ
<laughs> สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ
เมื่อนี้ก็ทำได้ ย่าง ใจก็มี
ขอบพระคุณกำลังใจด้วยนะคะกำลังใจออนไลน์นะคะขอบพระคุณค่ะ
ในกระตาดอกบุญ ขาดสวดลอย หอดแสนเป๊ะ
วันนี้พี่นาราเล่นค่ะ วันนี้พี่นาราเล่นนะคะได้ยินว่าพี่นาราจะล่าอยู่แต่ก็ จะเป็น
เหรียญวน
พระเอกแพทเล่นแทนนะคะ ประมาณช่วงสิ้นเดือนนะคะ
นะฮะ
ครับแม่ป้า
แม่ป้าเมื่อยนั่งมองอยู่สักวัน
ครับ
แม่ป้าจะเป็นผู้ร้องเพลงไอ้โตนผู้โกผู้ได้หลานเด้อ
ครับแม่ป้า
โอ้เอาม้วนนั่นกันพี่น้อง
พี่น้อง คนอยู่เบิงกับอยู่เบิงเลยค่ะ
โอ้ยทานผู้ฟังเบื่อแต ลำทั้งสัน
เอ๊ะเอ๊ะ
ตาจากตะบอง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ลำของนั้นยังบ่แล้วการเผยแม่นสมา อันเลี้ยวเห็นหน้า
แม่ป้า
อันเลี้ยวเห็นหน้าภาษาไม่กล่าว
แม่ป้า
โอ้ยกูกำลังมวน อ้าวอะไรกิน มาจากไหนมาจากไหนล่ะ
กาเกตมาเล่าหาไอ้ผาหลวง
เอาไหนขาหลวง นี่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 
ผาหลวง
เอาพวกกันด้วยนะแต่บัวไม่ไปฝากธนาคารก่อน
ห่วย
ไอ้ผาหลวง
กระเกต
กาเกตมาเราไอ้ผาหลวง
กระเกต หายไปไหนมาเนี่ย คือบอกมาหาอายเมื่อนี้
ไอ้ผาหลวง กาเกตขอโทษได้ไอ้ผาหลวงที่ไม่ได้บอกความจริงกับไอ้ผาหลวงเลย
วันไหนมีกลุ่มปิดเดี๋ยวน้องแอจะแจ้งนะคะเดี๋ยวน้องแอจะโพสต์เรื่อยๆนะคะ สวัสดีคุณแม่ไอท็อปธนาไส้นะคะ
ในใจว่าอยากเมา
เจ้าหน้าที่บนใจดีจ้ะแม่มื้อนี้โอ้สุดๆเล่นจนจบจ้ะแม่
เห็ นเจ้า น้ำตาไหล อยากเห็นเขาสบายใจแต่ว่าหัวใจซ้ำความผิดหวังความหวังไว้ ที่ผมคืนอยู่ข้างใน
คืนนี้เจอกันร้อยเอ็ดค่ะ
อดทนไว้เมา ตัว ผาหลวง ย้อนว่าความเป็นห่วงสงสารชายทั้งหักอายมาเพียง
สวัสดีคุณครูฝ้ายค่ะ
ไม่ อยากไง
มีเต้ยลาคือเก่าค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะเตยอยู่จ้า
การละเกดมา อยากเห็นพี่
สวัสดีแม่เต้ค่ะ
มีความสุข
สวัสดีแม่เต้ร้อยเอ็ดกับ เด้อแม่เต้เด้อ
ความ สิเป็น
สวัสดีแม่เอกค่ะ
ทุกข์ กะตามมันทน
เอาไปได้ลูก
หักอายหลายใจแทนใด ยอมให้เขาคืนใจ อดทนไว้ให้เขา คง
เป็นตัวใจกระเกต
การ